ครับวันนี้ Work from Home กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับอาหารมื้อเที่ยงในวันนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วอาหารที่เราจะทำมันเหมาะ สำหรับข้าวต้ม ก็มีปลาอินทรีเค็มทอด โอ้โหมะเขือทอดเนี่ย ฉุยหอมมาทั้งซอย มีปลาหมึกไข่ปลาหมึกไข่นะครับไม่ใช่ปลาหมึกธรรมดาไปปลาหมึกไข่ แล้วก็หมูแดดเดียวจอมพลังซึ่งจริงๆแล้ว อาหาร3อย่างนี้มันก็เหมาะกับ ทานกับข้าวต้มแต่ทั้งนี้วันนี้เราไม่ทานข้าวต้มแล้ว เราจะมาทำข้าวคลุกน้ำพริกของผู้ใหญ่กุ๊กกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ผู้ใหญ่กุ๊ก เนี่ยบ้านโป่งนะครับซึ่งจริงๆแล้ว น้ำพริกของผู้ใหญ่กุ๊กบ้านโป่งเนี่ยกระปุกนี้ ผู้ใหญ่กุ๊กบอกว่าเหมาะสำหรับ ใส่ต้มยำปลาทูต้มยำปลานิล ต้มยำปลาช่อน แล้วก็ต้มยำปลาต่างๆใส่น้ำพริกของผู้ใหญ่กุ๊กเข้าไปแล้วมันจะอร่อยมากแต่วันนี้เราไม่ทำ เราจะมาทำสูตรของเราดีกว่าสูตรน้ายงเองครับ อันนี้คือ ปลาอินทรี บีบมะนาวนะบีบมะนาวไปแล้วก็ซอยหัวหอมนะ พริกขี้หนูซุบๆโอ้โห ทานกับข้าวต้มแต่เราไม่เอาวันนี้ เราจะมา นี่ เราจะมา ใส่ลงไป ในข้าว คลุกเลยครับคลุกปลาก่อนนี่เราจะคลุกปลาก่อน ปลาอินทรี วันนี้ทำเยอะหน่อย เพราะว่าสมาชิกในบ้านมีหลายคน ได้ทานกันทั่วถึงเที่ยวที่แล้วก็น้อยไปนิดหนึ่งเที่ยวนี้เยอะ คลุกเข้าไปครับ เราคลุกปลาอินทรีนะ สุดยอดหอม หอมฉุยนะครับนี่ ถ้าท่านผู้ชมมาอยู่ตรงนี้เนี่ย รับรองว่า <laughs> น้ำลายจะสอดลองชิมก่อน พระเจ้าอร่อยมาก อร่อยจริงๆ เพราะว่าปลาอินทรีนี่เราซื้อมาจากพัทยา นะครับเมื่อเสาร์อาทิตย์นี้เราไปแข่งรถที่พัทยามาเขาแวะที่มอเตอร์เวย์ เราก็เลยไปซื้อปลาอินทรีที่เขาขายใส่ขวดดองๆไว้ นะครับ ก็ลองมาทอดดู ว่าวันนี้เราจะทำอาหารพิเศษ work from home เพราะว่าบริษัทก็ ให้พนักงาน work from home อยู่ที่บ้าน แล้วการทานอาหารจริงๆแล้วศบคเขาอนุญาตให้นั่งที่โต๊ะก็จริงอยู่แต่เราก็ต้อง รักษาตัวเราเองเซฟตัวเราเองไว้ เอาละครับ คลุกปลาเรียบร้อยนี่คลุกปลาเรียบร้อยนี่เห็นไหม น่ากินจริงๆแล้ว คลุกเฮ้ยสมุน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 เดี๋ยวเถอะ <coughs> เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะสมุนเนี่ย เอฟเฟกต์ไม่มีปัญหาครับที่บ้านสมาชิกเยอะ สมาชิกเยอะได้อรรถรส <laughs> <laughs> ลูกน้องเยอะ อ่ะกันนี้ คลุกไปสีเรียบร้อย น้ำพริกผู้ใหญ่กุ๊ก ใส่ลงไปใส่ลงไปเลยครับนี่ใส่ลงไป นี่ใส่ลงไปเลยครับ โอ้โห หอมมากส่วนผสมนี่ผู้ใหญ่กุ๊กไม่ยอมบอกเรามาว่า ส่วนผสมมีอะไรบ้างที่แน่ๆน่าจะเป็นหัวหอมกระเทียม ทักอย่างกลิ่นมันออกมา แล้วก็น้ำพริกพริกเผา ไม่รู้ว่าผู้ใหญ่กุ๊กไปเอาพริกที่ไหนมาเผาหอมมากเลยเนี่ยพริกทอดน่าจะเป็นพริกทอดมากกว่า เอาละนี่เริ่มคลุกเคล้าแล้วคลุกเคล้าแล้ว วันนี้ แม่มันน่าเอามือนะเอามืองี้ๆเนี่ยแต่อย่าครับดูมันไม่สุภาพดูแล้วไม่อร่อย นี่ช้อนอย่างเงี้ยคลุกเข้าไปคลุกเข้าไป นะครับ แล้วก็หลังจากที่คลุกแล้วนี่ เดี๋ยวจะชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไง ใครชอบเค็ม ก็เติมน้ำปลาไปนิดหนึ่งใครชอบหวานก็เติมน้ำตาลใช้น้ำตาลทรายเราไม่ใช้น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายมันจะดีกว่า นะครับซึ่งจริงผมอยากจะทำเป็นเอาน้ำเชื่อมเอาน้ำตาลทรายมาเชื่อม แล้วหอมเอาเทียน อบไปในน้ำเชื่อมนิดหนึ่งนะกลิ่นมันจะหอมเทียนอบนะครับมาใส่เพิ่มความหวานให้กับข้าว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนิดหนึ่งนะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เพราะว่ามันจะออกเค็ม เหตุผลที่ออกเค็มเพราะว่า ปลาที่เราคลุกครั้งแรกมันเป็นปลาอินทรีเค็ม นะครับแล้วก็น้ำพริกของผู้ใหญ่คลุกมันจะออกไปทางหนักไปเค็มๆนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นเค็ม double เค็ม เค็ม double เค็มก็เลยออกมาเค็มแกงหนักเค็มไปนิดหนึ่ง เดี๋ยวดูก่อน หนักเค็ม การดักเค็ม มันต้องเอาพี่ทราย เนี่ยน้ำตาลทรายดักเค็มนิดหนึ่งขยบความเค็มนิดหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วผมคิดว่าผมจะทำเป็นน้ำเชื่อมน้ำตาลทรายใส่น้ำร้อน แล้วก็เชื่อม ให้น้ำตาลทรายละลาย แล้วก็ ใส่หม้อเอาเทียนอบ ให้มันมีกลิ่นเทียนด้วยแล้วเอามาคลุกตรงนี้เขาเรียกว่า น้ำตาลอบเทียนคลุกเข้าไป สูตรนยงเองนะครับไม่มีใครไม่มีสูตรไหนครับนายงคิดเอง นี่ วันนี้ สุดยอดเอาละหลังจากที่เราเพิ่มความหวานไปนิดหนึ่งแล้ว เพราะว่านายงเอง ทานอะไรก็แล้วแต่นายงชอบหนักหวานหวาน ไปทางหวานหวานแล้วเปรี้ยว หนักเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน โอ้โห ท่านผู้ชม อร่อยจริงๆ จริงๆแล้ว สองอย่างนั้นมันก็น่าจะพอนะก็น่าจะพอความอร่อย ระหว่างปลาอินทรีทอดปลาอินทรีเค็มทอดกับน้ำพริก เขาเรียกว่าน้ำพริกตาแดงผู้ใหญ่กุ๊ก สองอย่างมันก็น่าจะพอละ แต่สำหรับน้ายงยังไม่พอ นี่ดับกลิ่นครับกะเพราครับ <laughs> ใส่เข้าไปกะเพรา นี่แหละกะเพราเนี่ยเป็นยาอย่างดีเลยครับนี่ ที่แล้วก็ใส่กะเพราอย่างเงี้ย สมาชิกบอกอร่อยมากเลย ยิ่งเป็นกะเพราสดๆเด็ดมาจากสวนเนี่ย นี่ปลูกไว้ท้ายซอยกะเพราเยอะ ยังแต่มันยังไม่โตปลูกไว้2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์แล้วขึ้นมาได้นิดเดียวเอง กะเพราพริกโหระพาไปปลูกไว้เรียบร้อยแล้วหลังซอย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ยังไม่โตยังกินยังทานขึ้นยังไม่ได้ทานไม่ได้ โอ้โหกะเพรานี่มันเป็นตัวที่ซับกลิ่น เพิ่มความหอม กลิ่นกะเพรานี่ ท่านผู้ชม นี่เห็นไหมนี่เห็นไหม ดูครับอันนี้ จริงๆมันก็น่าจะหยุดตรงนี้ได้นะความอร่อย เราจะชิมด้วย แกล้มนี่กับแกล้มนะครับเป็น ปลาหมึกไข่อ้าวเดี๋ยวจะหาว่านายงโกหกว่าไข่ดูไข่ครับไข่ ปลาหมึกนะครับปลาหมึกไข่เนี่ยไม่ใช่ปลาหมึกธรรมดานะปลาหมึกมีอยู่สองประเภทคือปลาหมึกไข่กับปลาหมึกไม่ไข่อันนี้ปลาหมึกไข่ เอาแกล้มหน่อยไหมนี่ มะเขือ โอ้โหวันนี้สงสัยว่าจะเลือกอาหารนะ ถ้าคุณไม่ชอบมะเขือเอาแตงกวา แตงกวาก็ได้ เรามีแตงกวา ตบท้ายด้วย หมูแดดเดียวจอมพลัง ของนายงเอง โอ้โหวันนี้ เมนูอาหาร ข้าว คลุกกะปิไม่ใช่ข้าวกะปิข้าวคลุกน้ำพริกตาแดงผู้ใหญ่กุ๊ก คลุกปลาอินทรีเค็มทอด แกล้มด้วยปลาหมึกไข่ แกล้มด้วยหมูแดดเดียวจอมพลังแกล้มด้วยมะเขือ แกล้มด้วยแตงฟ้า ลองทำดูนะครับ Work from home อย่างนี้อาหารพวกนี้อยู่ในตู้เย็นทั้งหมด นะครับไม่ต้องไปไหน และไม่เสียหายด้วยและเพิ่มความอร่อย ทานกันได้ทั้งครอบครัว ลองดูครับสูตรน้ายงเองครับ